ครับผมนะครับเป็นวัดที่สองเนาะผมเนาะวัดที่สองเด้อพี่น้องเด้อวัดที่สองเนาะแอดก็ได้มาที่วัดป่านะครับเนาะอ่าออกมาจากวัดป่าดงนะเพื่อนแล้วก็ออกมามาให้อีกวัดหนึ่งนะครับเนาะน่าจังนี่วัดที่สองแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ นี่วัดป่าสามัคคีธรรมแม่นบ่
อ๋อ
วัดป่าสามัคคีธรรม
วัดป่าสามัคคีธรรมนะครับเด้อ
วัดที่สองเนาะค่ะ
ครับ
วัดที่สอง
จะมาเฮ็ดบุญกันครับผม
อ่าแต่วัดที่สองแล้วพี่น้อง
เก่ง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 
เอานี่นะครับเนาะ
ตัวเลขอาจารย์นี่
เป็นวัดไว้ย่างดีเลย
ตัวเลขนี่แม่นเลยที่บ้าน
อ่าเอาวัดที่สองด้วยนี่
ทั้งโทษด้วยครับอาจารย์ทั้งทั้งงานมาจังไหนเนาะ
บ่ฮู้ว่าใครมาเขียนไว้
โอ้เขียนตัวเล่าอะไรนะวัดป่าสามัคคีธรรมมันละ
โอ้เป็นตัวเน่า
ภาษาถ้ำภาษาถ้ำ
ภาษาถ้
วัดป่าสามัคคีธรรมขอนอเพลินครับ
ำครับผมครับ
วัดป่าสามัคคีธรรมถอนนาเพิ่นอันอันนี้ก็เพิ่นเพิ่นเขียนนับเลขซื่อๆเด้อครับ
นี่นี่อยู่นี่มักตัวไหน
มาสี่พอดี
มักตัวไหน
ไฟ
อันนี้อันนี้นี่นี่มักวะ
เปิดพัดลม
โอ้น้องพุ่มตัวนี้บ่
น้องพุ่มครับ
เย็นๆนี่ซองอยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
สังฆทานิ
สังฆทานิ
สัปปริวารานิ
สปริวารานิ
สีลวันตัสสะ
วันตัสสะ
อโนทยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สีลวันโต
สีวันโต
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานิ
สังฆทานิ
สัปปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ธัมหากัง
อัมหากัง
ทีคารตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทานนี้
สังฆทานนี้
แด่ผู้ทรงศีล
แด่ผู้ทรงศีล
ขอผู้ทรงศีลจงรับ
ขอผู้ทรงศีลจงรับ
เมื่อรับแล้ว
เมื่อ
เมื่อรับแล้ว
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
ทั้งหลายทั้งหลาย
สิ้นกาลและนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทินสาธุ
สาธุสาธุสาธุผู้ชายบ่
วริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมไวโตดินังเปตานังอุปกปปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังตังนิทัสสิโตเปตานะบูชาจักปตาอุลาลา อารัญจาภิกขุนามานุปดินังตุมเหหิปุญญังปัสสุทังอนัปปกันติ
ครับผมยินดีต้อนรับเนาะวันนี้คือวัดที่สามนะครับเนาะอ่าแอดก็ได้มาตามวัดที่สามเด้อวัดป่าโนนดินแดงเด้อพี่น้องเด้อโนนดินแดงวัดป่าโนนดินแดงครับ
ค่ะ มาเลยค่ะ อันนี้ข้องค่ารวยบอกค่ะ
ค่ะคองพารวยค่ะสวัสดีค่ะแม่ครูค่ะ
ค่ะสวัสดี FC ค่ะ ฝากเอ่อน้องไอเด้อค่ะข้องพารวยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำเนเด้อค่ะ
ค่ะ
สำหรับเอ่อช่องคองพารวยเนาะค่ะค่ะฝากให้เด้อค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะพี่น้อง ค่ะค่ะตามแม่ครูไปนะคะ นี่ก็เป็นวัดที่สามแล้วเนาะค่ะ
วัดที่สามครับ วัดที่สามเป็นวัดป่าโอ้ลมเลื่อนดีเด้อพี่น้องเด้อขวด
นี่ครับ YouTube
นี่นะครับเนาะทางเดินจงกรม
ทีมงาน YouTube มาทุกช่องนะครับตอนนี้มือนี้มาทุกช่อง
ง่าว ง่าวเหยียดเลยครับ ทางเดินจงกรมของพระนะครับเนาะ
คันสีไล่แต่ละช่องนี่คือสิบ่เบิดดอก
งามเพิ่น
แต่จังที่บอกนะครับ รับชมได้ทุกช่องทาง
เดินจงกรม
บ่ว่าสิเป็นทางเตารีดเครื่องซักผ้าเอ่อหม้อหุงข้าวรับชมได้เบิดครับ
ค่ะ รับชมเอ่อคำพาพาโชคเด้อค่ะ FC
นี่นะครับ นี่ก็ปลาไอ้ปลาคำผ้าครับคำพาพาโชค
ครับมามาสวัสดีครับ
FC ก็สิรู้จักเพิ่นอยู่เพิ่นสิมักเว้าพานาวาว่าซั่น
พานาวา พานา
ฉายาค่ะฉายา
สายาพานาวานะครับเนาะ
อะไรวะ
หาครับมาอีกศาลาหนึ่งนะครับเด้อบ้านนี่ศาลาแล้วปูว่ามาทางพี่ว่าซั่น วัดกว้างขวางดีครับร่มรื่นดีครับ เย็นสบายครับนี่ครับ
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนมามามาน่ะเห็นน้ำก็ได้นี่เห็นน้ำผมเปิดรถจะเป็นยัง
กำลังอยากรู้อยากเห็น
เด็กกำลังชน
กำลังส้น
อืม
ใหญ่ขึ้นให้ไปเฮ็ดงานการป่าป่าเด้อท่านมักไอ้เห็นก๊อกน้ำก็ได้กัน
ครับรับพรครับ
อรพรเตรียมหยาดน้ำ
เอาถวายแล้วก็รับพรน้ำกันส่วนตัวท่านเฮาก็ได้เอายกมือยกไปรับศีลรับพรไปพร้อมกันเด้อ FC ก็ได้ครับ
ครับกับถวายแล้วนะครับ วันนี้ก็รับศีลละครน้ำกันครับผม
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพะลังสาแต่ว่ามักหนึ่งกับศูนย์
ครับ
มักติดหนึ่งกับติดศูนย์
ครับผม มักเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์
ติดหนึ่งกับติดศูนย์
ฮะ
มักติดหนึ่งเลขติดหนึ่งกับเลขติดศูนย์
โอ้เลขติดหนึ่งกับเลขติดศูนย์โอ้แต่ผมหูหนวกมานี่บ่ใครได้ยินแหม่ผมจะเป็นจังได
ติดหนึ่งกับติดศูนย์
ติดตัวใดเหรอครูศูนย์กับหนึ่งเนี่ยแม่มันติดตัวใด
มักหนึ่งหลายมักหลายกว่า
ครับ
เจ็ดสิบเก้านี่ละ
โอ้
ศูนย์เก้า
ครับผม
เอาไปมันเข้ากันบ่เปรียบเทียบแล้วเนาะ
ครับอ๋อปูคนก็ว่าพระอาจารย์หรือว่าปูคนก็ว่าสี่สองเจ็ดสี่สองเจ็ดได้อพี่น้องเด้อได้ยินชัดเจนนะพี่น้องเนาะเอาแอดสิไปผ้าวัด ต่อไปนะพี่น้องเนาะตาม
ส่วนความชอบของปูเพิ่นบอกว่าปู
พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ศูนย์กับติดติดหนึ่งว่าสั่นครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าไปจังสี่หล่ะว่าสั่น
แมนหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ส่วนความมาความชอบส่วนโต
ชอบก็จัดเด้อพี่น้องเด้อ
ชอบก็จับ
ขัดกับพานนะพี่น้องเด้อทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นว่าพนาวา
เอาตอนนี้ วัดที่สาม
อ่านี่นะครับ วัดที่สี่นะพี่น้องนะวัดที่สี่เด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศครับ กว้างขวางดีครับ วัดที่สี่เด้อพี่น้องเด้อทีมงานก็มาถึงละวัดที่สี่เนาะเอาไปพร้อมๆกันเลยนะพี่น้องนะคนมีโจกคนหูน้ำมีคนนี่นะครับเนาะวัดที่สี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ แดดกระแดดพี่น้องอดทนได้ครับ
เอาเอาน้องภูมิเข้าไปเร็วน้องภูมิเข้าไปเข้าไป
เป็น
เช่นรับพรเลยสิ
ค่ะ
เอาแบบง่ายๆเร่งด่วนครับ
กวด กวดน้ำรับพรละปู
เรื่องด้วย เอาเอาแต่รับพร อย่าน้ำนะวะ
ค่ะ
ครับผม
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวังโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สา
ด
ธุ
ู